เพื่อนๆเคยไหมคะที่รู้สึกว่ามองแบบมองอะไรก็ไม่ชัดโดยเฉพาะเวลาที่แสงน้อยตอนกลางคืนมีการแบบเหมือนหรี่ตาลงนะคะให้เรามองชัดมากขึ้นถ้าเคยนะคะระวังภาวะที่เรียกว่าภาวะสายตาเอียงค่ะ สวัสดีค่ะหมอพรรักษ์นะคะจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหินค่ะ คนที่มีสายตาเอียงนะคะจะพยายามทำให้เห็นชัดนะคะโดยการหรี่ตาหรือว่าเอียงศีรษะเล็กน้อยนะคะเพื่อให้การเข้าของแสงเนี่ยมันลดลงนะคะแสงเนี่ยจะรวมตัวกันได้ดีมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เล่นคอมพิวเตอร์นะคะหรือเล่นมือถือเป็นเวลานานนะคะก็จะมีอาการปวดเมื่อยล้ามากกว่าคนปกติค่ะภาวะสายตาเอียงนะคะเป็นภาวะที่แสงนะคะไม่ได้มีการรวมตัวที่จุดเดียวกันค่ะเกิดจากการที่แสงหักเหไม่เท่ากันในแต่ละแกนทำให้การรวมตัวของแสงเนี่ยแตกต่างกันนะคะการรวมตัวของแสงลักษณะนี้นะคะจะรวมตัวกันเป็นรูปกรวยค่ะปกติแล้วนะคะแสงจะรวมกันเป็นจุดค่ะแต่ภาวะสายตาเอียงเนี่ยแสงจะรวมตัวกันเป็นกรวยค่ะการที่แสงของสายตาเอียงเนี่ยรวมตัวกันนะคะจะมีลักษณะที่เป็นทรงกลมซึ่งจุดทรงกลมที่เห็นชัดที่สุดอันนั้นเป็นค่าเฉลี่ยนะคะของทุกแกนเนี่ยรวมกันค่ะ เวลาที่แสงเข้ามานะคะแล้วจะเกิดสายตาเอียงหรือไม่เนี่ยมันเกิดจากปัจจัยทั้งหมดสามอย่างค่ะอันแรกนะคะกระจกตาค่ะอันที่สองเลนส์ตานะคะแล้วก็อันที่สามก็คือจอประสาทตาแต่ตัวจอประสาทตาเนี่ยเป็นการเกิดสายตาเอียงที่น้อยมากนะคะแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะส่วนเลนส์ตาและกระจกตาสามารถแก้ไขได้ค่ะปกติแล้วนะคะเวลาที่เราวัดค่าสายตาเอียงออกมานะคะมันจะเป็นค่าที่เรียกว่าไดออปเตอร์ค่ะซึ่งการวัดนั้นนะคะมันจะเป็นการวัดของผลรวมทั้งกระจกตาและเลนส์ตาแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะเราก็สามารถวัดความโค้งของกระจกตาและหาค่าสายตาเอียงจากกระจกตาได้นะคะด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า keratometer ค่ะ อีกทั้งนะคะเราก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะคะที่เรียกว่า corneal topography นะคะเครื่องมือนี้นะคะจะสามารถวิเคราะห์พื้นผิวของกระจกตาได้ว่ากระจกตาเนี่ยมีความเอียงมีความหนามีความบางว่ามีความโค้งแบบเป็นลักษณะแบบไหนค่ะมันก็จะมีบางสาเหตุนะคะที่ทำให้ความโค้งของกระจกตาผิดปกติค่ะอย่างเช่นโรคเคอราโตโคนัสนะคะสำหรับการแก้สายตาเอียงนะคะวิธีแรกนะคะก็คือการใส่แว่นค่ะในเด็กนะคะเราจะแก้สายตาเอียงนะคะเท่ากับจำนวนเต็มที่วัดได้แล้วก็องศาที่วัดได้ค่ะเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยมีการปรับตัวที่ดีนะคะจะสามารถใส่แว่นได้ค่ะ ภาวะตาขี้เกียจนะคะจะเกิดขึ้นเมื่อสายตาเอียงมากกว่าลบ สองจุดห้า ไดออปเตอร์โดยที่ไม่ได้แก้ไขนะคะสำหรับในผู้ใหญ่นะคะการให้แว่นนะคะเราจะให้นะคะ ค่าจำนวนเต็มที่วัดได้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้ ลองใส่แว่นดูนะคะ ว่าขึ้นบันไดหรือว่าลงที่สูงที่ต่ำเนี่ยมีปัญหาไหมค่ะ ถ้ามีปัญหานะคะ เราก็จะลดแว่นลงนะคะ ให้ได้ค่าน้อยที่สุดที่มองเห็นชัดมากที่สุดค่ะสำหรับองศาของผู้ใหญ่นะคะ ก็จะปรับเป็น เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เพื่อให้เกิดความบิดเบี้ยวของภาพได้น้อยที่สุดค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะสายตายาวอยู่แล้ว แล้วมีสายตาเอียงร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะน้อยแค่ ศูนย์จุดห้า ไดออปเตอร์ หรือ ศูนย์จุดสองห้า ไดออปเตอร์ นะคะ ก็ควรจะแก้ไขไปด้วยค่ะ และใครนะคะที่เคยใส่แว่นสายตาเอียงแล้วใส่แล้วชัดดีมาตลอดนะคะ สมมติว่าจะมาเปลี่ยนแว่นเนี่ย อันเนี้ยก็แนะนำนะคะให้ใช้ค่าสายตาเอียงค่าเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้ภาพบิดเบี้ยวและไม่ให้ มีปัญหาในการใส่แว่นค่ะ การแก้ไขอันที่สองก็คือการใส่ contact lens นะคะ contact lens ของสายตาเอียงจะเรียกว่า toric contact lens ค่ะ toric contact lens นี้มีทั้งแบบชนิดที่เป็นแบบ soft contact lens ก็คือชนิดนิ่ม กับ hard contact lens ก็คือชนิดแข็งนะคะ ตัวชนิดนิ่มเนี่ยจะมีลิมิตได้แค่ สาม ไดออปเตอร์นะคะ ถ้ามากกว่านั้นก็ต้องใส่ contact lens ชนิดแข็งค่ะ ใส่ contact lens นะคะ ก็จะมีข้อดีกว่านะคะ เพราะว่า ตัว contact lens เนี่ยมันจะติดกับกระจกตาเลย ดังนั้นความบิดเบี้ยวของภาพเนี่ยก็จะน้อยกว่าการใส่แว่น นอกจากนี้นะคะ การทำเลสิกหรือ PRK นะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขนะคะ สายตาเอียงได้นะคะ ถึง ห้าถึงหก ไดออปเตอร์ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ ในคนไข้ที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป แล้วมีภาวะต้อกระจกร่วมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีการใส่เลนส์ตาเทียมชนิดที่เรียกว่า toric IOL นะคะ หรือว่าเลนส์ตาเทียมชนิดแก้เอียง ถ้ามีสายตาเอียงนะคะ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง ไดออปเตอร์เนี่ย เราก็จะใช้ contact lens ที่แก้เอียงนะคะ ให้กับคนไข้นะคะ เพราะว่าจะได้ภาพชัดมากที่สุดค่ะ การใส่เลนส์ตาเทียมชนิดนี้นะคะ จะต้องมีการวัดนะคะ ว่าจะต้องใส่องศาที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องมีการวัดนะคะ ที่ศูนย์กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก่อนผ่าตัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการคำนวณนะคะ ว่าจะใส่ contact lens เข้าไปใน เออจะใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปในในแกนไหนของตาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการใส่ที่ค่อนข้าง ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ กว่าการผ่าตัดต้อกระจกเลนส์ตาเทียมปกติค่ะจบแล้วนะคะสำหรับสายตาเอียงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะนะคะ มีปัญหาเรื่องตานะคะ สามารถที่จะฝากคำถามนะคะ ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็พบกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย